ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2563 โดยเฉพาะว่าครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเที่ยงวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ โค้ชเฮงตอบนักเตะไทยที่จะไปเจลีกในฤดูกาลหน้า โดยกันนี้โค้ชเฮงออกมาเองเลย วิทยาเลาหกุล อดีตประธานฝ่ายเทคนิคทีมชาติไทย เปิดเผยทีมจากเจลีกของญี่ปุ่นนั้นกำลังจะคว้านักเตะไทยสู่เวทีญี่ปุ่นในฤดูกาลหน้าอย่างแท้จริง เนื่องจากการแข่งขันศึกเจลีกญี่ปุ่นฤดูกาลหน้านะฮะจะมีจำนวน 20 ทีมด้วยกัน แต่ต้องเป็นนักเตะไทยระดับดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เท่านั้น โดยทางโค้ชเฮงระบุเลยว่าเจลีกนั้นสนใจดึงตัวนักเตะไทยสู่เวทีญี่ปุ่น แต่อยู่ที่ว่านักเตะไทยคนนั้นต้นสังกัดของพวกเขาจะปล่อยตัวหรือไม่ ตอนนี้มีนักเตะไทยหลายคนกำลังได้รับความสนใจ และทางโค้ชเฮงได้ให้ข้อมูลของผู้เล่นคนนั้นไปแล้ว นักเตะกลุ่มที่เขาสนใจก็คือผู้เล่นระดับทีมชาตินั่นเอง ส่วนจะเป็นผู้เล่นคนใดบ้างณตอนนี้ไม่สามารถเปิดเผยได้ ต้องให้ตัวแทนจากเจลีกและก็ตัวแทนของสโมสร เป็นผู้เปิดเผยก็แล้วกัน เพราะว่าต้องมีการพูดคุยของแต่ละฝ่ายจะสามารถตกลงกันได้หรือไม่ และสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นนักเตะไทยคนใดที่ได้ไปวาดลวดลายบนเวทีเจลีกในฤดูกาลใหม่ของญี่ปุ่นต้องติดตามกันต่อไปครับนะผมเป็นว่างานนี้โค้ชเฮงก็บอกว่ามีอย่างแน่นอนนะฮะ แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นใครกันบ้าง แต่รู้แต่ว่าคนที่สามารถที่จะไปได้นั้นต้องเป็นคนที่เคยติดทีมชาติไทยมาก่อนนั่นเอง โอ้โห ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะ ว่าสโมสรไหนจะมาดึงนักเตะไทยไปร่วมทีมต้องรอลุ้นกัน ยังไงก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะผมเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยไปยังเจลีกกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ คาชิมะเปิดรังทุบชิมิสึนิ่มๆไป 2-0 ลุ้นพื้นที่เอเชียนัดปิดธีรศิลป์ไร้ชื่อเช่นเคย โดยเงินทางชิมิสึเอสพาวนะผมหมดโปรโมชั่นหยุดสถิติไม่แพ้ใคร3นัดติดต่อกัน หลังบุกไปโดนคาชิมะแอตเลอร์สอยสบายๆ 2-0 โดยอายาเซอุเอดะเหมา2ให้กับทีมเจ้าถิ่นเก็บ3แต้มลุ้นพื้นที่บอลเอเชียนัดสุดท้าย โดยเกมนี้โมยธีรศิลป์แดงดาไม่มีชื่อเลยนะครับในเกมนี้ โดยที่สนามคาชิมะซ็อกเกอร์สเตเดียมคู่ระหว่างคาชิมะแอตเลอร์ทีมอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนที่มีทั้งหมด 55 แต้มจากทั้งหมด 32 นัด เปิดบ้านรับมือชิมิสึเอสเพาที่มีทั้งหมด 25 แต้มจากทั้งหมด 31 นัด รั้งอันดับที่ 17 ของตารางคะแนน เริ่มเกมมาแค่ 3 นาทีคาชิวะแอตเลอร์ได้ประตูขึ้นนำสมใจจากลูกเตะมุมโดยช็อตสุดท้ายเป็นของอายาเซอุเอดะตะบันด้วยขวาตามซ้ำจังหวะ 2 ส่วนบอล กองก้นตะข่ายเจ้าถิ่นได้เปรียบอย่างรวดเร็วไป 1-0 นะฮะ และต่อมาเพียงแค่10 นาทีก็มาได้อีก1ลูกนะผมจากการโต้กลับเร็วของฮวนอาราโนแทงบอล killer pass มาให้กับทางอายาเซโอเอดะคนเดิมหลุดเข้าไปเบิกสกอร์ที่2ของตนเองพาต้นสังกัดนั้นหนีห่างไปเป็น 2-0 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้มาตอนที่ครึ่งหลังนะผมก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวากันมากนะฮะในช่วงนาทีที่ 58 ทางชิมิสึเอสเพาทิ้งโอกาสทองของตนเองไปตีไข่แตกเฉยเลยเมื่อได้ลูกเตะมุมของจูเนียร์ดูตราได้โดดโขกเน่งๆคนเดียวในกรอบเขตโทษแต่หัวหอกบราซิเลียนคนนี้กลับมงออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมไม่มีโอกาสจะแจ้งเข้ากันสักเท่าไหร่นักหมดเวลาจึงเป็นทางคาชิมะแอตเลอร์นะฮะ เปิดบ้านสอนเชิงชิมิสึเอสเพาไปแบบสบายๆ 2-0 เก็บ3คะแนนสำคัญได้ไปลุ้นพื้นที่บอลเอเชียนัดสุดท้ายกับทางนาโกย่าแกมปัสและก็เซเลโซโอซาก้าที่ต้องเจอกันนัดสุดท้ายอีกด้วยส่วนผู้มาเยือนหยุดสถิติไม่แพ้ใคร3นัดติดต่อกันรั้งอันดับที่17ของตารางคะแนนตามเดิมครับ เป็นว่างานนี้นะฮะเกมนี้ก็ไม่มีชื่อเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดานั่นเองก็มีแนวโน้มว่าเจ้ามุ้ยนั้นจะกลับมาที่เมืองไทยกันอีกครั้งอย่างแน่แท้อย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ อิรฟาน ฟานดี้ลั่นจะกลับมาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม โดยงานนี้ความเคลื่อนไหวของทาง BG ปทุมยูไนเต็ดนะฮะจากฝูงในศึกไทยลีก 2020 ที่ได้อิรฟาน ฟานดี้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฝึกซ้อมโดยเจ้าตัวนั้นได้เผยความรู้สึกนะฮะว่าต้องกลับมาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมให้จงได้ โดยกองหลังทีมชาติสิงคโปร์รายนี้ได้เผยมาว่าช่วงเวลาที่ผมบาดเจ็บผมรู้สึกเศร้าและก็ผิดหวังมากๆเลยนะที่ไม่ได้ช่วยทีมบางทีผมก็รู้สึกหงุดหงิดไปหน่อยที่ร่วมซ้อมกับทีมไม่ได้ในบางทีซึ่งแม้แต่เวลาบางทีที่ทีมมีแมตช์การแข่งขันผมก็รู้สึกไม่อยากจะดูเพราะมันทำให้ผมเศร้าเป็นอย่างมากมายผมเคยบาดเจ็บนานกว่านี้ฉะนั้นการพักรักษาตัวระยะ 2-3 เดือนต่อจากนี้สำหรับผมมันไม่เท่าไหร่หรอกนะที่ผ่านมาผมก็พยายามคิดบวกมาโดยตลอดพยายามมองโลกในแง่ดีเรียกความฟิตอยู่เสมอผมเชื่อว่าอีกไม่นานผมจะกลับมาได้อย่างแน่นอน ผมคิดว่าส่วนที่ยากที่สุดในการกลับมาลงสนามคือการดึงฟอร์มการเล่นและก็ความฟิตของตนเองกลับมาให้ดีเหมือนเดิมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดอยู่ตลอดเวลาแต่หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือทั้งจากเพื่อนร่วมทีมและก็ทีมงานสตาฟโค้ชของสโมสรมันทำให้ผมเชื่อมาว่าทุกอย่างจะง่ายยิ่งขึ้นแต่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนอิรฟานคนนี้ได้กล่าวปิดท้ายนะครับ เป็นแต่ว่างานนี้ผมทางอิรฟาน ฟานดี้คนนี้ก็บอกว่าจะกลับมาแข็งแกร่งแล้วก็เจ๋งกว่าเดิมให้จงได้นะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกให้โดนต้อนแข้งบีจีกี่คนที่ผ่านสังเวียนเอเชียมาแล้ว โดยงานที่ผมทางศึกฟุตบอลไทยลีก 2020 นี้เดินหน้าใกล้จบเลกแรกแล้ว ซึ่งไฮไลท์ช่วงเลกแรกก็คือการแย่งโควต้าอันดับที่ 1-4 ของลีกไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียถ้วยใบใหญ่ รายการ AFC Champions League 2021 ซึ่งสโมสรจากไทยโควต้า 2+2 คือรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ 2 ทีม และก็รอบเพย์ออฟอีก 1 ทีม มีทีมที่การันตีรอบแบ่งกลุ่มแล้ว 1 ทีมก็คือ กระต่ายแก้วร้ายร้อนแรงย่าน BG คลอง 3 ปทุมยูไนเต็ดนั่นเอง ส่วนอีก 3 ทีมที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่ตอนนี้ก็ประกอบไปด้วย การท่าเรือ FC ราชบุรี FC และก็เชียงรายยูไนเต็ดนั่นเอง ส่วนสัปดาห์นี้คงจะไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเกมการแข่งขันนัดที่ 14 ของไทยลีก 1 นะฮะ ซึ่งแม้ว่าการแข่งขันยังคงเข้มข้นอยู่ แต่เรื่องของอนาคตในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยเอเชีย คือการบ้านที่ทุกทีมนั้นจะต้องลงมือทำอย่างละเอียดนะฮะ ซึ่งทีมแรกที่ไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มอย่างเป็นทางการจะเปิดประสบการณ์ครั้งแรกประวัติศาสตร์ของสโมสรในรอบแบ่งกลุ่ม สิ่งที่สำคัญนอกจากระบบทีมแล้ว เรื่องของประสบการณ์ความสามารถของนักกีฬาที่ยกระดับทีมในถ้วยเอเชีย ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ซึ่งทาง BG จึงเดินหน้าเสริมทัพมาให้พร้อมสำหรับเกมการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 64 ลองไปดูกันว่ามีรายการที่ผ่านการเล่นรายการ AFC Champions League มานั้นมีใครกันบ้าง เริ่มจากนะฮะผม คนที่ 1 ก็จะเป็นอันเดสตูเยส อายุ 33 ปี ก็เล่นเป็นกองหลัง เล่นไปทั้งหมด 26 เกม โดยเขาเล่นรอบแบ่งกลุ่ม 24 เกม และก็เพลย์ออฟอีก 2 เกม กับทางบุรีรัมย์นั่นเอง เจ้ามาคนที่ 2 ก็จะเป็นดิโก้ลุยซันโต อายุ 33 ปี กองหน้าเล่นไปทั้งหมด 19 เกม ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มกับทางบุรีรัมย์นะฮะ 14 เกม กับอีก 6 ประตูยะโฮดารุนตักซิม 5 เกม กับอีก 2 ประตู เจ้ามาคนที่ 3 ก็จะเป็นธีรศิลป์แดงดา อายุ 32 ปี ตำแหน่งกองหน้า ลงเล่นไปทั้งหมด 18 เกม ก็คือรอบแบ่งกลุ่มกับเมืองทอง 12 นัด ยิงไป 5 ประตู รอบเพลย์ออฟเมืองทอง 6 นัด ยิงไป 1 ประตู เจ้ามาพีรพงศ์พิชิตโชติรัตน์อายุ 36 ปี คนนี้ก็เล่นตำแหน่งกองกลางนะครับผมก็ลงเล่นไปทั้งหมด 6 เกม และก็ทำไปได้ถึง 3 ประตูกันเลยทีเดียว ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มกับธนาคารกรุงไทย 5 เกม 3 ประตู เพลย์ออฟเชียงรายยูไนเต็ด 1 เกม คนต่อมาก็จะเป็นสารัชอยู่เย็น อายุ 28 ปี ตำแหน่งกองกลาง ลงเล่นไปทั้งหมด 5 เกม เพลย์ออฟตอนเมืองทองนั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์อายุ 27 ปี กองกลาง ลงไปทั้งหมด 6 เกม ในรอบแบ่งกลุ่ม 2 เกม กับเมืองทอง และก็เพลย์ออฟ 4 เกม กับเมืองทองเช่นกัน คนต่อมาก็จะเป็นชัดชัยบุตรพรหมอายุ 33 ปี เป็นผู้รักษาประตู ลงไปทั้งหมด 2 เกม เป็นการเล่นเพลย์ออฟกับเชียงรายยูไนเต็ดทั้ง 2 เกมเลย ต่อมาก็จะเป็นวิกเตอร์คาโดโซ อายุ 30 ปี ตำแหน่งกองหลัง ลงเล่นไปทั้งหมด 2 เกม เล่นเพลย์ออฟกับเชียงรายยูไนเต็ดเช่นกัน ต่อมาก็จะเป็นอาวาโรซิวา อายุ 36 ปี ตำแหน่งกองหลัง เล่นไปทั้งหมด 2 เกม โดยเล่นในรอบเพลย์ออฟฮานอย FC และก็เซเลเนกอส ต่อมาก็จะเป็นชาววัดวีรชาติอายุ 24 ปี กองกลางเล่นไปทั้งหมด 2 เกม ก็เป็นรอบแบ่งกลุ่มกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นสุมัญญาปุริสายอายุ 34 ปี กองกลางเล่นไปทั้งหมด 4 เกม ในรอบแบ่งกลุ่มกับทางบุรีรัมย์ 3 เกม เพลย์ออฟแบงค็อกยูไนเต็ดอีก 1 เกม และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นชาตรีฉิมทะเล อายุ 36 ปี กองหน้าลงไป 2 เกม รอบเพลย์ออฟกับทางบางกอกกล๊าส FC นั่นเอง นี่นะผมก็มีการพูดถึงนะฮะ นักเตะแต่ละคนที่เคยไปแชมเปี้ยนลีกมาแล้ว ซึ่งแต่ละคนนั้นที่ไปสังเวียนนี้มานะฮะ ก็มีดีกรีที่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียว ถือว่างานนี้นักเตะไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2563 โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ